อืม Versys หกห้าศูนย์ครับ slk สองร้อยครับ Mercedes-Benz slk สองร้อยครับ อุ้ยผมเห็น Ferrari สีแดงครับผมเห็น Ferrari สีแดง อุ้ยสุด สุดครับสุด นี่ นี่ครับทุกคน Ferrari สีแดงครับโอ้ my god นี่ครับ ที่สุดแล้วครับที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วครับ ที่สุดแล้วครับทุกคน นี่ครับ บนถนนสาทรครับ โอ้ ที่สุด ที่สุดครับ ที่สุดแล้วครับนี่โอ้ my god โอ้ สุดครับ ที่สุดแล้วครับ Ferrari สี่สี่แปดแปดครับ Ferrari สี่แปดแปดครับ โอ้ย ที่สุดแล้วสีแดง บนถนนสาทร นะครับโอ้โหดูสิ ดูสิ ดูสิทุกคนโอ้ ตื่นเต้นมากครับโอ้ย โอ้ยขนลุกครับขนลุกโอ้ย ไม่ไหวแล้ว Ferrari สีแดงครับทุกคน โหด โอเคแยกย้ายครับแยกย้าย แยกย้ายครับ โอ้ แยกย้ายครับแยกย้าย